ผมมาดูที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยออกมาพูดแล้วก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับนี่เป็นการพูดก่อนที่จะเข้าประชุมสภาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบอกว่า กล่าวถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยชวนข้าราชการประชาชนมาร่วมกันปราบโกงเนื่องจากเป็นวาระแห่งชาติ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าการที่นายกพูดถึงเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เป็นครั้งแรกตลอด7ปีที่ผ่านมามีการประกาศเป็นวาระแห่งชาติมาโดยตลอดซึ่งไม่สามารถทำได้ เพราะผู้นำมาจากการทำรัฐประหารดังนั้นจะขอทวงถามคำสัญญาจากพลเอกประยุทธ์ที่เคยประกาศว่าทุจริตเป็นวาระแห่งชาติมาโดยตลอดนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กันฮะ
แล้วเราก็จะย้อนกลับไปที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพ้นอำนาจเข้ามาแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเองเนี่ยเขียนรัฐธรรมนูญเอง นะแต่งตั้ง วุฒิสมาชิกเองนะครับเอาพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ญาติพี่น้องงานนายทงทหารคนสนิทเข้ามาเป็นสวเพื่อเลือกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเอง นะครับแล้วให้อยู่5 ปีด้วยซ้ำ เพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้หลายสมัยต่างๆทำนองนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยวิถีทางหรือแนวคิด ที่พลเอกประยุทธ์ยึดถือปฏิบัติมาเนี่ย มันโกงเข้ามาโดยตลอด นะ ในเมื่อคนโกง จะมาบอกปราบโกงเนี่ยท่านเชื่อไหม นะ ผมโกงแล้วไม่เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะ ถึงเป็นรัฐบาลที่ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด ทำไมผมกล้าพูดอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าในเมื่อต้องการมีอำนาจต่อ นะ ก็จำเป็นต้องหาเงิน เพราะในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าลงไปดูหรอกวันหลังลงไปผมก็ได้ มันซื้อเสียงก็โดยตลอดนะครับ นะ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ได้อย่างผมเนี่ยไม่ได้สสเขตสักคน นะ เพราะหนึ่งเราไม่ซื้อเสียงแล้ว สองถ้ามีก็ไม่ยอมซื้อนะครับ เราเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ความถูกต้องความยุติธรรม เพราะฉะนั้นการที่คุณประยุทธ์บริหารประเทศชาติมา7 ปีเต็ม นะแล้วคุณประยุทธ์ จะบอกปราบโกงอีกท่านเชื่อไหม
ครับนั่นก็เป็นที่พลตำรวจเสรีพิศุทธ์พูดก่อนที่จะเข้าประชุมก่อนที่จะเข้าไปประชุมเรื่องงบประมาณนะครับ
ศาลฎีกา
พอยก็คือว่าคุณรังสิมันต์โรมนะฮะ
ตอนแรกเราไม่รู้หรอกนะ
โตโยต้าเปิดโตโยต้าอเมริกาเปิด
โตโยต้า
เฮ้ยเราไม่รู้จนกระทั่งเขา เปิดเผยตัวกันออกมาร้องกับอะไรขู่จะฟ้อง คนทั่วไปไม่รู้ ถ้าคุณไม่อ่านข่าวฝรั่งคุณก็ไม่รู้
ใช่ใช่แต่ว่าสำนักข่าวฝรั่งเนี่ยระบุชื่อ
แต่ว่า พอ ทั้งสามท่านเนี่ยออกมา
อืม
บอกว่าจะฟ้องกลับเนี่ย ก็เลย
ก็เป็นข่าวในสังคมไทยเลย
คนก็เลยรู้ สังคมไทยก็เลยรู้
อืมอืมอืมนะครับคือ
ฮะ แต่ชื่อเนี่ยมัน
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
ฮะ
ไปยื่นหนังสือให้พลเอกเสรีพิศุทธ์ ประธานกรรมการกรรมาธิการปปช.ให้สอบข้อเท็จจริง คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าเมื่อมันมีข้อกล่าวหามันต้องตรวจสอบใช่ไหมคือถ้ามันไม่งั้นเนี่ยมันคาไว้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้คุณธีรชัยก็บอกว่าประชาชนรู้สึกไม่สบายใจไม่ว่ามันจริงหรือไม่จริงคุณธีรชัยพันธุมาศซึ่งเป็น
ก้าวไกล
ก้าวไกลในคณะโฆษกนี่ก็บอกว่าโฆษกกรรมาธิการก็บอกว่า
ฮะก็เป็นคุณ
มันต้องหาความจริงร่วมกันกับทางยุติธรรม กับศาลยุติธรรมถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ใครใส่ร้ายก็ต้องไปดำเนินคดีแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะการที่ศาลประกาศตั้งคณะทำงานทั้งสองชุดนั้นก็เป็นเรื่องดี แต่มันควรจะเป็นชุดใหญ่กว่านี้คือประธานศาลฎีกาน่าจะเป็นประธานเองนะตัวแทนผู้พิพากษาทั้งศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นศาลฎีกาต้องเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่า บุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็คือระดับนั้นแล้วอะใช่ไหมแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนี่ก็อยากจะให้แบบ
ฮะ
ฟอกเงินอะอะไรนะ
ตรวจสอบ
นายกอะก็ควรต้องสั่งให้ปปงเนี่ยมาตรวจสอบด้วยว่าตกลงมันมีการโอนเงินอะไรกันจริงขนาดไหนใช่ไหม
อืม
ครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อถือศรัทธาและการยอมรับจากนานาประเทศที่มีต่อศาลไทย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสินบนที่ถูกกล่าวประธานศาลฎีกาถูกกล่าวหาอดีตประธานศาลฎีกาถูกกล่าวหา
อืม
แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันตรวจสอบกันระดับประธานต่อให้ประธานศาลฎีกาก็ไม่เพียงพอนะ
ครับ
ใครล่ะจะตรวจสอบศาล อะไรจะเป็นหลักการว่าผู้พิพากษาจะไม่เข้าข้างกันเอง
จริงๆมันต้อง เป็นคนนอก
ใช่มันก็ต้องสภา ถูกไหมฮะ
มันต้องสภา
อืม
อำนาจตรวจสอบถ่วงดุลมันก็ต้องสภารัฐบาลก็ต้องตรวจสอบผ่านกลไกของรัฐบาลเช่นฟอกเงินอะไรก็ว่าไปเพื่อให้
อืม อืม
นานาชาติเห็นว่าศาลไทยเนี่ยได้รับการตรวจสอบอย่างดี
อืม
จะเรียกว่าฟอกหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็ต้องทำอย่างนั้นนะให้น่าเชื่อถือ
คือฝ่ายศาลเนี่ยนะ คุณสุริยันหงษ์วิไลโฆษกศาลยุติธรรมบอกว่าประธานศาลฎีกาเนี่ยลงนามคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง4คนประกอบด้วยผู้พิพากษาชั้นฎีกาชั้นอุทธรณ์ มีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาเป็นประธานกรรมการอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่าเวลาที่คุณสอบเสร็จแล้วไปบอกว่าไม่ผิดเนี่ย ในทางสากลเขาก็รู้สึกว่าเขาก็งงๆว่าอ๋อ
เขาไม่เชื่อหรอก
คือ
อาจจะไม่เชื่อหรอก
คนมันจะไม่เชื่อไง
มันไม่น่าเชื่อถือ
มันไม่น่าเชื่อถือเพราะว่ามัน
องค์
เป็นภายในศาลเองระบบของศาลมันคือระบบราชการใช่ป่ะระบบอาวุโสต่างๆเขาก็คิดกันอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วคุณบิ๊กออกขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นคนที่มันจะตรวจสอบได้แล้วไปบอกว่าอ๋อถ้าไม่จริงเนี่ยคนจะเชื่อก็คือรัฐสภา ทางรัฐสภาเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่จริงเรื่องนี้ไม่จริง
มันก็น่าเชื่อถือขึ้นแหละ
อันนี้มันจะมีความน่าเชื่อถือ
คุณจะเอาความเชื่อถือจากมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว
อืม
แต่มันก็ต้องใช้องค์อำนาจที่ปัดฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุล
อืมอืมนี่มันคือสามเสาหลักที่มันถ่วงดุลกัน
คือของเราเนี่ยก็มีปัญหาอีกปัญหาคือว่าคนก็ยังมองว่าต่อรัฐสภาพูดว่ามันไม่จริงเดี๋ยวก็เอ้ารัฐสภาถ้าเกิดตั้งสวเข้ามาไอ้สวนี่ก็เอาพวกแต่งตั้งนี่
ใช่ แล้ว
พวกรัฐประหารตั้ง
ก็ทุกวันนี้คงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้ว
มันไม่ถ่วงดุล
ส สบางทีมันก็มีความรู้สึกว่านักการเมืองกลัวศาล กลัวจนหัวหดเลย
อืม
ไม่ค่อยกล้าตรวจสอบศาลใช่ไหมนี่เป็นเรื่องปกตินะ
เป็นเรื่องปกติมีแนวโน้มว่าจะตรวจสอบแบบ พูดง่ายว่าผ่านไปอ่ะคือแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเมืองภายในไงว่าคนข้างในประเทศเองเนี่ยก็ไม่เชื่อถือว่าสสจะตรวจสอบศาลได้เพราะว่าก็เส้นใหญ่จริงๆบิ๊กไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะที่ผ่านมาโดยวัฒนธรรมโดยขนบอะไรแล้วก็แต่เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นคนข้างในอาจจะไม่เชื่อถือแต่ว่าในสายตาภายนอกเนี่ยดีกว่าให้ศาลตรวจสอบกันเองแน่นอน
อืม ครับ ครับครับ อืม อืม ไม่เคยมีมาก่อนอย่างนี้ อืมอืม
อันนี้มันเป็นเรื่อง สถานะ ความน่าเชื่อถือของศาลไทยในเวทีโลก
อืม ครับแล้วอย่างนี้พอให้กรรมาธิการปปชอย่างพลตำรวจเสรีพิศุทธ์สืบหาข้อมูลข้อเท็จจริงปุ๊บถ้าเจอแล้วจะต้องยังไงต่อ
จริงๆก็คือต้องให้กรรมาธิการนี่แหละเป็นคนตรวจสอบแต่ถ้าคุณคิดว่าอย่างนั้นมีปัญหาก็คือว่าคุณก็รัฐสภาก็ตั้งชุดใหญ่เลย
อืม
ประธานสภาก็ตั้งกันมาชุดใหญ่เลยคือโอเคเดี๋ยวคุณจะไปมีปัญหาเดี๋ยวว่าศิละเสรีไปซัดกันอีกเลย
อืม ครับ
ตั้งชุดใหญ่ก็ได้
ครับ
แต่หมายถึงว่าคุณก็ให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีสัดส่วนมีกรรมการ มีคณะกรรมการที่มาจากบุคคลภายนอกด้วยคนที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าคนที่ เนี่ยคือ บุคคลภายนอกของ
ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็หมายถึงว่าบุคคลภายนอกก็คือคนที่มันมีแบบมีลักษณะที่แบบกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอะอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ใช่กรรมการทางการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลไปทะเลาะกันน่ะมันก็ต้องมีฝ่ายค้านด้วยมีฝ่ายรัฐบาลด้วย
อืม อืม
ไม่ต้องเอาสัดส่วนอะไรสำคัญแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาด้วยอะไรต่างๆแบบนี้ทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วที่
ซึ่งเป็นอิสระจากศาลนะ
อืม
ไม่ใช่ไปตั้งไปตั้งมาเดี๋ยวเอาคุณอะไรนะ อดีตปปช
วิชามหาคุณ
วิชามาคุณแกเป็นศาลนะ แกเพิกษานะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อพออดีตโอเค
คือหลักประโยชน์ขัดกันเนี่ย มันก็ต้องเอามาใช้ด้วยไง
อืม
ทีนี้ก็คือว่าทำไมแล้วศาลจะยอมไหม
ไม่รู้อะศาลควรจะยอม
มันก็ต้องถามไง
ศาลควรจะยอมเพราะ
มันควรจะต้องยอมนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลนะ
ถ้าเรื่องนี้มันจะเคลียร์ได้นะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลนะ แล้วทำไมถึงจะไม่ยอมล่ะ
เขา
ยิ่ง ถ้าบริสุทธิ์เนี่ยยิ่งมีตรวจสอบอย่างนี้ยิ่งเคลียร์
คำถามคือไม่ยอมได้ด้วยเหรอพี่ชูวัฒน์ในเมื่อว่านี้มันเป็น
มันไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจสภาไม่มีอำนาจ
ไม่เคยมีอำนาจในเรื่องนี้
สภาไม่มีอำนาจเรียกมาสอบ
ตั้งกรรมาธิการได้ระดับนั้นแค่นั้น
ใช่ไหม สภาไม่มีอำนาจเรียกมาสอบจะตั้งก็ได้แต่สอบก็ได้แต่ว่าคือข้างนอกเขาสมมุติเป็นคุณเสรีพิศุทธ์เป็นกรรมาธิการอย่างเงี้ย
ฮะ
ศาลเขาบอกเขาไม่มาคุณไม่มีอำนาจเรียกอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
จบ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเขียนไว้อย่างนั้น
ไม่ใช่คือ
มันไม่เคย
มันไม่เคยมีการ
ไม่เคย
มันอ้างว่าจะเป็นการแทรกแซงก้าวก่ายกันอะไรเงี้ย
มันควรจะต้องมี ได้แล้วเลิกไว้ใจใครได้แล้วมันไม่มีคนดีจริงในประเทศนี้แล้วคุณจะไว้วางใจได้แบบ 100% ในทุกวันเวลาจนชั่วนิรันดร์
เพราะงั้นมันไม่สามารถถ่วงดุลกันได้
ใช่มันก็ต้องตรวจสอบหมดไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาประธานศาลฎีกาไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าประธานสภาต้องได้รับการตรวจสอบถ่วงดุลทั้งหมด
อืม อืม อืม
แต่ต้องมีหลักประกันความเป็นอิสระ
อืม
เหตุผลเดียวที่ศาลจะไม่ยอมให้สภาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไม่เป็นอิสระต่อไป
อืม
สภาอยากจะกลั่นแกล้งศาลก็ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งไม่จริง
อืม
ไม่จริง
ถ้าสมมุติว่า พี่ชูเนี่ยสามารถปาก้อนหินใส่ผมแล้วก็พี่ถึกได้แต่ผมไม่สามารถปากลับได้ทำนองนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมผมก็โดนอยู่ฝ่ายเดียว
มันก็ไม่ใช่เรื่องเอาคืนไงใช่ไหมแต่เป็นเรื่องตรวจสอบถ่วงดุล
โอเคแต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าผมไม่สามารถตรวจสอบพี่ได้
ไม่มี แสงมันต้องส่องไปให้ทั่วถึง
อืม
อย่ามาอ้างความเป็นคนดี
คือศาลเนี่ย
คุณไม่ใช่ประสิทธิ์เจียวกกอะไรอย่างนั้น
<laughs> คือศาลเนี่ยมีอำนาจลงโทษคนอื่นแล้วก็บอกว่ามีอิสระแล้วก็คือแบบตัวเองเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าตัวเองมีอิสระแต่ว่ามีอำนาจลงโทษคนอื่นแล้วคนอื่นมายุ่งด้วยไม่ได้เนี่ย
ฮะ ครับ
มันไม่ใช่ไงฮะมันกลายเป็นอำนาจที่อยู่เหนือคนอื่นมันไม่ใช่อำนาจ
ฮะ
มันไม่ใช่แบบแค่เป็น อิสระ1 ใน 3ของอำนาจแล้วมันเป็นอำนาจที่อยู่เหนือทุกอย่างไง
ใช่ใช่
สิ่งที่ผ่านมาก็คือว่าระบบอำนาจศาลมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
พอเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมันถึงแบบว่าคนก็เลยสงสัยว่าตกลงแล้วใครจะตรวจสอบศาลกันแน่
อ่าอ่านะครับอ่ะ